ดีแม็กตัวเก่าครับงวดละ 5,400 จ่าเข้มจัดให้ครับคันนี้ปี 2012 ครับเป็น 2.5S ตัวเริ่มต้นนะ 279,000 นะฮะรถสีเขียวขี้ม้าอ่ะเดี๋ยวดูห้องเครื่องเลยไม่ต้องว่าร้ายครับ เครื่องยนต์ติดอยู่แบบนี้ จัดไปนี่นะฮะไฟหน้านี่โอ้โหเปลี่ยนให้ใหม่นะครับของเก่ามันแตกเปลี่ยนเลยนะฮะ ล้อเดิมยางสวยๆแต่เลขไมล์คันนี้บอกก่อน 230,000 กว่าโล <laughs> นะฮะดูได้หน้าจอเป็นระบบสัมผัส 5 เกียร์ครับ เบาะหนัง 2 ที่แคบเปิดได้ โอ้โห นี่ดูครับน็อตทุกอย่างเดิมๆนะฮะคู่มืออยู่ครบพร้อมใช้งาน นี่ออกไปก็จวดเลย แต่คันนี้ไม่แต่ง เดิมๆ ไม่มีแม็กนะท่อเดิม เข้าด่านสบายถูกใจแม่บ้านแน่นอนครับ liner ไม่ต้องใส่เชื่อจ่าเพราะว่าไม่มี <laughs> อยากได้หาใส่เองครับ 5,400เอาว่าจะไงไหวกันหรือเปล่า นะฮะรับประตูไม่มีแกะไม่มีถอดครับผู้ใดสนใจอยากได้ครับผม เงินสด 279,000 นะฮะเบอร์โทรใต้คลิปโทรหรือ add ไลน์ก็ได้ด้วยจ่าเข้มจัดให้รับรถแน่นอนแจ๋ว